ดวงแรกเนี่ยประเทศรุ่งเรืองมาก แต่ต้องเป็นขี้ข้าหรือตกเป็นเมืองขึ้นก่อน ดวงที่สองคือดวงที่ไม่เป็นขี้ข้าใคร แต่ก็เจริญอย่างกระท่อนกระแท่น วิกฤตศรัทธาเรื่องเรื่องศาสนามีเสมอ แต่ถามว่าศาสนามันเสื่อมไหมไม่เสื่อม
ไม่เสื่อมครับ
พระเสื่อม พระพุทธรูปในในโบสถ์เสื่อมไหมครับ แล้วอุบาสกอุบาสิกาเสื่อมไหมครับ การที่เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเปิดเผยคือการหนุนนำดวงเมืองอย่างแท้จริง
อีกเรื่องหนึ่งที่ สิบห้า นาทีนี้เป็น สิบห้า นาทีทองที่ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากฟัง บางคนอ่านในกำหนดการใช่ไหมครับ ดวงเมืองกับวิกฤตชาติ เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราครับตอนนี้ อะไรอ่ะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันหลักในช่วง ห้า ปีให้หลังที่ผ่านมาโอ้โหเป็นละลอกละลอกละลอก จนล่าสุดนะครับนะศาสนาก็ใช่ไหมครับความมั่นคงก็โดน วันนี้ผมมีพี่ชายที่แสนดีเป็นพี่ที่เคารพรัก และเราได้ไปเยือนแดนพุทธภูมิมาด้วยกันนะครับไปเยือนดินแดนพุทธภูมิมาด้วยกันก็คืออินเดียนะครับไปแสวงบุญด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนหลายๆเรื่องหลายๆราวปรากฏว่าท่านเป็นอดีตนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เป็นมีความรู้ความสามารถในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของกองทัพเรื่องยุทธศาสตร์การรบอย่างเดียวท่านเป็นนักศึกษาโหราศาสตร์อย่างลึกซึ้งและเคยถอดรหัสดวงชะตาบ้านเมืองเราอยากฟังไหมครับอยากฟังไหมครับขอบคุณครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับท่านพลเอกนฤทธิ์หอมอ่อนนะครับบนเวทีครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนะครับและก็ขอเรียนเชิญพี่อีทนะครับวิชดาบุญยวิสาผู้จัดการมูลที่ข้าวขวัญนะครับได้เป็นผู้สัมภาษณ์แล้วก็ตั้งคำถามซึ่งด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดเพราะเราจะมีหลายเวทีมากเรามีผู้นำทางจิตวิญญาณมีพี่ๆน้องๆที่มาออกบูธวันนี้แลกเปลี่ยนมุมมองเพราะฉะนั้นนาทีนี้สิบห้านาทีทองกับสามคำถามหลักๆขอเชิญพี่อีทเลยครับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ป๊อตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ ภายในระยะเวลา สิบห้า นาทีทองนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทุกท่านในที่นี้นะคะ เออ พอดีเตรียมคำถามมาประมาณสัก สองสาม คำถามนะคะ คือจริงๆแล้วเราเคยพบกับพี่ป๊อตตอนที่ไปประเทศอินเดียด้วยกัน ซึ่งใน ในช่วงนั้นนะคะ ท่านก็ได้เมตตาเล่าเรื่องราวของโหราศาสตร์กับการเมืองให้เราฟังอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะ วันนี้ก็เลยมีคำถามนะคะ มาสอบถามต่อ เพราะว่ามันค้างจากประเทศอินเดียอยู่นะคะ นะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มที่คำถามแรกเลยอะค่ะ ก็คือเอ่อคือตอนนี้เรากำลังสนใจเรื่องดวงบ้านดวงเมือง คือส่วนตัวนี่เข้าใจว่าทุกคนนะคะเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยเราจะมีเวลาตกฟาก เรามีวันเดือนปีเกิด แต่ทีนี้คำถามก็คือแล้วประเทศชาติบ้านเมืองเราเนี่ยจะมีบ้านมีดวงเมือง มีวันเดือนปีเกิดของเมืองไหมคะ หรือถ้ามีเราจะเริ่มนับตรงไหน เชิญค่ะ
ครับมีครับ <coughs> มีแน่นอน กรุงศรีอยุธยาก็มีมีดวงเมืองเช่นเดียวกัน ลัคนาสถิตที่ราศีพฤษภ อันนี้ผมพูดผ่านโดยรวดเร็ว
ค่ะ
กรุงเทพมหานครนะครับ ตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัด ผมเขียนดวงบ้านดวงเมืองมาพร้อมกับดาวจรด้วยในวันนี้ คือเราคุยกันกับครูหนุ่ม ครูหนุ่มก็ถามผมทีเล่นทีจริงบนรถนะครับ ผมก็บอกว่าปีนี้ดาวใหญ่สามดวงย้ายในเดือนเดียวกัน คือพฤษภาคมที่ผ่านมา มีเหตุใหญ่ในการบ้านการเมืองแน่นอน ทั้งในรัฐบาลและสงคราม ซึ่งมันก็ทำให้เป็นเรื่องเรื่องนี้มันมันจริงในวันนี้ ตอนที่เราพูดกันคือในกลุ่มมกราคมนะครับ
มกราค่ะ
แต่ว่ามันเกิดเป็นความจริงเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ นี่คือความสำคัญของการตั้งดวงบ้านดวงเมือง เรานิดนึงว่ารอหนึ่งเนี่ยท่านให้ผูกดวงเมืองอยู่สองดวงนะครับโหรหลวงเนี่ยเมื่อก่อนมีกรมโหรหลวงอยู่ในราชสำนักด้วย แต่ต่อมาเนี่ยก็ถูกยุบไป ให้ผูกดวงสองดวง ดวงแรกเนี่ยประเทศรุ่งเรืองมาก แต่ต้องเป็นขี้ข้าหรือตกเป็นเมืองขึ้นก่อน ถึงจะเจริญได้ ดวงที่สองคือดวงที่ไม่เป็นขี้ข้าใคร แต่ก็เจริญอย่างกระท่อนกระแท่นนะครับ ไปได้เรื่อยๆ ดวงที่สองที่ว่านี่คือดวงที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ก็คือดวงนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองสามสองห้า เวลา หกโมงห้าสิบสี่นาที คือเวลาเกิดของกรุงเทพมหานคร เป็นเวลาที่ปักนะครับ เขาเรียกว่าเสาหลักเมืองนะครับ ปักหลักเมืองในเวลานี้เลย นี่คือเวลากำเนิด พอเราได้จุดกำเนิดปุ๊บเนี่ย เราก็ได้มาว่าประเทศไทยลัคนาราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟนะครับ เป็นแม่ธาตุไฟ ถ้าท่านเซิร์ชเข้าไปดูตอนนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าดวงเมืองกรุงเทพมหานคร ให้เอาดวงที่มีเลขศูนย์อยู่ในดวง คือเดิมทีเนี่ยในสมัยโลหนึ่งมีแค่แปดดวง ตั้งแต่อาทิตย์ถึงราหูมีแค่แปดดวง แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราคำนวณต่างๆเนี่ยเราได้ทั้งดาวเกตด้วยมฤตยูด้วย ซึ่งมีความละเอียดมากกว่าเดิมเยอะ ขอให้ใช้ดวงนี้เป็นดวงหลักนะครับ พอผูกแล้วเนี่ยเราเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ย ดวงเนี่ย เป็นดวง ถ้าครูครูผมได้สอนว่าถ้าดาวเก้าดาวศูนย์อยู่ไหนไม่นับนะ แต่จริงๆพอมาศึกษาถึงวันนี้มันไม่ใช่แล้ว ดาวเก้าคือดาวเกตและดาวศูนย์คือมฤตยูเป็นดาวที่มี มีตัวตนจริงในจักรวาลจะไม่นับได้ยังไง ขนาดราหูเนี่ยเป็นเงาเลยนับเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นผม ความเชื่อส่วนตัวผมในขณะนี้นะครับ อาจจะนอกครูหน่อยก็คือผมเชื่อว่าดวงเราเนี่ยเป็นดวง จักรพยุหยาตราทัพเห็นไหมครับ เป็นดวงครึ่งซีกแบบนี้ และมีดาวห้าเจ็ดในอยู่ตรงข้ามเขาเรียกว่าดวงอกแตก มันถึงได้กระท่อนกระแท่แบบนี้แหละครับ นี่คือนี่ก็คือการการตอบถามว่ามีไหมมีครับนี่แหละประเทศไทย และดวงนี้เป็นดวงที่ผมใช้พยากรณ์มาตลอด ที่ครูหนุ่มถามผมก็ตอบแบบนี้แหละครับว่าอาศัยดวงเนี้ย ทำไมมาถึงเศรษฐกิจแย่นัก มันไม่แย่วันนี้นะครับ ปีหน้าก็ยังไม่ค่อยๆโง่ขึ้น เราเห็นว่าช่วงนี้เปลี่ยนนายกนายกไปแล้วก็จริงแต่ว่าพิษสั่งสมจากภาษีการภาษีของทรัมป์ จะมีผลต่อทั่วโลก จะเห็นชัดก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเป็นต้นไป ประเทศไทยโดนเต็มๆครับอย่าไปห่วงว่าไม่โดนโดนแน่นอน ตอบคำถามแรกครับ
ค่ะ โอ้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามแรกนะคะทีนี้คำถามที่สองก็คือหากความเป็นชาติไทยคือสามสถาบันหลัก <coughs> ที่มีสัญลักษณ์บนธงไตรรงค์คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับสามสถาบันหลักของเรา นะคะตั้งแต่ ชาติเนาะตอนนี้มีการ รุกรานแผ่นดินแย่งชิงปะทะจนทหารล้มตายเป็นจำนวนมากศาสนาก็เราก็เห็นอยู่แล้วนะคะตอนนี้พระวงการสีส้มทั้งหลายก็เกิดความหม่นหมองอย่างหนักเลย เสี่ยงต่อวิกฤตศรัทธาของผู้คนนะคะแล้วมาถึงสถาบันที่เรารักและเคารพอีกสถาสถาบันหนึ่งก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมยังถูกจับจ้วงล่วงเกินอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ผมพูดด้วยดวงดาว สองปีที่แล้วเนี่ยเรามีการเลือกตั้งกันใช่ไหมครับณวันนั้น ดาวพฤหัสและราหู ทับลัคนาดวงเมือง ตรงนี้ครับ ลัคนาดวงอยู่อยู่ที่ราศีเมษ ดาวพฤหัสและราหูมาทับอยู่นี่พอดีเลย และตรงนั้นมีอยู่ครับมีลัคนาและดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นมหาอุดอยู่ อาทิตย์คือกษัตริย์ เพราะนั้น ราหูเนี่ยอมทุกอย่างเลย อมทิศอมจันทร์ แล้วก็กษัตริย์ก็ถูกอมไปด้วยพูดง่ายๆสถาบันถูกถูกแทะ บอลเกาะ บอลอะไรนะ บอลทำลายนะครับกัดเกาะ กัดก่อนบอลซ้อที่ว่าใช้คำนั้นนะครับ เนื่องจากว่าราหูเนี่ย ไปทับตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันทำลายตรงนั้น ทับดวงเมืองทับราคาดาวดวงเมืองด้วยทับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเพราะนั้น จะมีการต่อว่าจะมีการกล่าวร้ายสถาบันเนี่ย ชัดเจนนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมา คำโกหกคำไม่จริงกลายเป็นความจริงขึ้นมาเพราะดาวห้าแปดคือครูโกหกในตามตำรานี้
ครับ
ไม่ว่าใครพูดอะไรโกหกก็แล้วแต่กูเชื่อหมดเลย
อ๋
อืมเออ
โดยเฉพาะ วัยรุ่น
อค่ะ
จริงนะครับตอนนั้นใช่เลย
กูพูดเลยใครพูดเลยกูเชื่อหมดเลยใครโกหกใครพูดจริงกูไม่เชื่อ
<chuckles>
อ่า
มันเป็นอิทธิพลของราหูและและพฤหัสเขาเรียกครูโกหก
อืม อ๋อครูโกหก
เราก็ได้ได้รัฐบาลอย่างนั้นมา
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมครับ แต่พอหลังนั้นต้นมามันค่อยๆซาลงไปเรื่อยทำไมอ่ะเพราะราหูมันย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนมาที่ภพวินาศดวงเมือง แล้วก็ทับราหูในดวงเรือนแล้วก็ทับดาวการเงินในดวงเดิมที่ผมบอกว่า ปีนี้ไงก็วิกฤตหุ้นไงก็เจ๊งใช่ไหมครับจำได้ไหมครับที่ผมพูดไว้
ครับครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ราหูทำ ปีนี้เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาราหูย้ายก็ย้าย ย้ายตัวนี้ย้ายมาเป็นเกษตรอยู่ที่ อยู่ที่ กุม ราศีกุม เป็นเกษตราธิราชนานๆสิบแปดทีสิบแปดปีจะ เวียนมาทีหนึ่ง ตอนนี้ราหูดีแล้ว แต่ถามว่าดีจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะอะไรไหมครับเพราะว่า เมื่อตอนที่ปะทะ รอบแรกที่ปราสาทตาควายและตาเมืองทมนั้น ราหูเล็งอังคาร อังคารนั้นคือตนุลัคนาของกรุงเทพมหานครเพราะที่ราศีเมษนั้นดาวอังคารเป็นเป็นตนุลัคนาของดวงเมือง เมื่อราหูเล็งอังคารเกิดปัญหาคือการปะทะกัน ก่อนที่ดาวจะย้ายแค่สี่วันนะครับ พอย้ายพอแม้ทั้งย้ายมาแล้วก็ตามเนี่ย อังคารก็มาเจอดาวเสาร์อีกทีหนึ่ง สองเด้ง เพียงแต่ว่า ลัคนาของประเทศไทยเนี่ย อาทิตย์กุมลัคนาพระมหากษัตริย์ปกป้องคุ้มครองทหารของพระองค์
เป็นอย่างนี้
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
และลัคนาราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟแม่ธาตุไฟในขณะที่เขมร ลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกเป็นกลางธาตุน้ำมันสู้กันไม่ได้
อ๋อ
มันสู้กันไม่ได้เพราะนั้น
อันนี้พี่พี่พี่ป๊อตถอด
ของเราจะเจ็บน้อยกว่า
ถอดดวงเขมรด้วยเหรอครับ
มีดวงเขมร
เป็นยังไงบ้างคะ
ดวงเขมรก็มี
ดวงดวงเขมร
ไม่ใช่มีแค่ดวงไทยดวงเขมรก็มี
มันมันเราจะอยู่เหนือมันอยู่ใช่ไหมครับมันจะ
เหนือสิไม่เหนือได้ไงถ้าไม่เหนือจะชนะได้ยังไงอ่ะ
เราต้องชนะนะคะ งานนี้ <chuckles>
เนี่ยดวงเขมร
ว้าว
นี่คือดวงเขมร
ค่ะได้ค่ะ
มันสู้กันไม่ได้ เพราะนั้นรบกันรอบแรกเนี่ยที่แม่ทัพภาคสองบอกว่าตายไป สามพัน เนี่ยผมมันน้อยไป ที่ท่านเห็นเนี่ยท่านนี้เพราะ พื้นที่การรบด้านในเฉย แต่เบื้องลึกที่ เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดที่ กองบัญชาการกองพล สนับสนุนทั้งสองกองพลนั้น ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอน
โอ้
เพราะนั้นที่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันแค่ สามพัน นี้ดาวอเมริกาเนี่ยถามบอก สองพัน เพราะมันใช้อะไรใช้ดาวเทียมในการประเมิน มันนับไม่ได้หรอกครับเพราะมันศพมันอยู่ในซอกหินก็มี ได้ไหมครับ ถามถ้ามีอีกไหม มีอีกเดี๋ยวมีอีกแต่มันไม่ไม่ไม่คึกคักเหมือนตอนที่ที่ผ่านมา เพราะเมื่อสามสี่วันนี้ที่ฐานเราโดนระเบิดโดนในโดนระเบิดแล้วก็ตอบโต้กลับแต่เราไม่ให้ข่าว
อืม ครับ
ไม่เปิดข่าว
อ๋อค่ะ
ตอนนี้พฤหัสเดินมาเป็นอะไรครับอยู่ที่ราศีเมถุนเป็นประ เพราะนั้นปัญหาเนี่ย กับพระสงฆ์เนี่ยนอกจากพระสงฆ์ จะตายแล้วนะครับ
ครับ
มรณภาพแล้วก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ทุกครั้งที่พระหัสเป็นประเนี่ยสงครามเกิดขึ้นเสมอ ในสถิติที่ผ่านมา พระสงฆ์องค์เจ้ามีปัญหาเสมอ
อืม
วิกฤตศรัทธาเรื่องเรื่องศาสนามีเสมอแต่ถามว่าศาสนามันเสื่อมไหม ไม่เสื่อม
ไม่เสื่อมค่ะ
ไม่เสื่อมครับใช่ครับ
พระเสื่อมพระพุทธรูปในในโบสถ์เสื่อมไหมครับ
ไม่เสื่อม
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 ไม่เสื่อมแล้วอุบาสกอุบาสิกาเสื่อมไหมครับ พระไม่ดีเราก็ต้องดีเองอ่ะ
อืม
ก็เราเป็นคนสร้างพระทำให้เกิดลูกขึ้นมาลูกชายผมก็บวชปีแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการสร้างคนดียังไงมันก็ดีไอ้ส่วนเสียก็บอกว่าช่างมันนะช่างมัน สถาบันเนี่ยทั้งสถาบันเนี่ยมันจะมีส่วนเสียอยู่บ้างสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดทิ้งครับอย่าไปมองมัน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าในกรณีพระไม่ดีแล้วก็อย่าไปอย่าไปทำบุญกับพระองค์นั้น เราก็สบายใจองค์อื่นก็มีอย่างองค์เมื่อกี้น่าทำ นะค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยเงี้ย มันน่าสงสารจริงนะครับมีเยอะด้วย เพราะนั้นเราอย่าไปบอกว่าเหมาหมดโอ้โหไม่ดีเว้ยพระสังฆราชท่านก็ยังดีอยู่ว่ะ พระเทพพระธรรมองค์อื่นก็ยังดีอยู่ว่ะแต่ท่านเทพท่านธรรมที่มันแย่ก็ต้องตัดทิ้งไปแล้วก็จับใส่คุกไปก็เท่านั้นนะครับ
ใช่ ครับ
มันมีมีมาตลอดเรื่องแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอดวงดาวเนี่ยมันเดินมาเป็นประแบบเนี้ย ดาวพฤหัสเนี่ยเสียหมดเลยครับวงการสงฆ์ แต่ที่ดีกลับมาคืออะไรครับพฤหัสเนี่ยเป็นประเล็งพฤหัสในดวงเดิมเล็งเสาในดวงเดิม อะไรที่เสียไปแล้วเดี๋ยวได้กลับมาดีกว่าเดิม
อ๋อชื่นใจ
โอ้ยังมีความหวังนะคะ
ที่เสียไปแล้วจะได้กลับมาดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกลับมาดีกว่าเดิมไอ้เสีย
ค่ะ
อืม
เนี่ยปล่อยมันไป
ครับ
โอเค
นะวงการสงฆ์จะดีกว่าเดิม
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เดชา
เอาเชื่อผมไหม
อาจารย์เดชาตรงกับที่อาจารย์เดชาประเมินครับอาอาจารย์เดชาไม่ได้รู้เรื่องดวงดาวแต่อาจจะนั่งเทียนได้หรือเปล่าไม่รู้บอก
อ่า
ต่อไปจะดีขึ้นนี่
อ่าจะดีขึ้นครับจะดีขึ้น เอาผมผมกล้าผมกล้าท้านะวันนี้วางคนละหนึ่งบาทได้ ผมอ่านได้แบบเนี้ย
ครับ
นะครับ
อ่ะมา
นี่คือคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ก็ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะคำถามสุดท้ายนะคะก็คือในฐานะเนี่ยอย่างเราเราเราที่อยู่ในที่นี้ค่ะเป็นประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งจะมีส่วนไหมคะที่จะช่วยหนุนนำสร้างพลังให้เกิดบุญบารมีหนุนบ้านหนุนเมืองให้ไปสู่ยุคศิวิไลอย่างที่เราเคยได้ฟังคำทำนายมานะคะ
อย่างที่คุณหนุ่มบอกเมื่อกี้เนี่ย ต้นไม้มีทั้งเปลือกกับพีและแก่น นะครับ มันเกื้อกูลกัน
ค่ะ
มันเกื้อกูลกัน เราทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยเด็ดดอกไม้ หนึ่งดอกสะเทือนถึงดวงดาวใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรปิดมิดในสมัยนี้โซเชียลมันแรงมาก การที่ เรารักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเปิดเผย คือการหนุนนำดวงเมืองอย่างแท้จริง ท่านจะรักไงก็ไม่รู้ล่ะนะ นะรักแบบใครรักแบบกันจอมพลังเอาขี้ไว้ชายแดน มันไม่น่าดูแต่รักไหมอ่ะ เขมรแม่งขยาดเลยนะ ไม่กล้ายุ่งอ่ะขี้ถังขี้สิบสี่ถังอ่ะ รักไหมรัก อ่ะรักอย่างผมก็เหมือนกัน
ค่ะ
ผมเข้าเวรทุก สามสี่เดือนผมก็เข้าวังครั้งหนึ่งเข้าเวรไปถวายความปลอดภัยให้ในหลวง ครูหนุ่มก็รักอย่างมัน น้องก็รักอีกแบบหนึ่ง เพราะนั้นการรักชาติบ้านเมืองอย่างเปิดเผยคือการส่งพลังให้ ดวงบ้านดวงเมืองอย่างแท้จริง ถึงเวลาต้องเปิดเผยตัวกันแบบตรงไปตรงมา อ้อมค้อมไม่ได้ ถูกคือถูกผิดคือผิด รุ่นน้องผมที่โหราศาสตร์พร้อมกันถามว่าพี่ นายกรอดไหมผมบอกว่าดูตามดาวแล้วไม่รอด แล้วก็ไม่รอด นะครับเพราะนั้นเนี่ย มันมีสิ่งบ่งชี้ครับ โหราศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษธรรมดาที่เขียนตัวเลข เรื่องจิตวิญญาณ ผมมีครูโหราศาสตร์อยู่สามองค์ หนึ่งพุทธเจ้า สองพระนารายณ์ สามสมเด็จโตพรหมรังสีนี่คือโหราครูโหราศาสตร์ของผม วันไหนนึกอะไรไม่ออกก็สาธุ ครูบาอาจารย์วันนี้นึกอะไรไม่ออกเลย ดูอะไรก็ไม่ดูอะไรก็ไม่แตก ปัญหาแก้ไม่ได้ท่านช่วยเนี่ยคืนนั้นมาเข้าฝันเลยครับ ช่วยแก้ปัญหาให้แล้วผมแก้ปัญหานั้นได้ไม่ต้องบอกนะว่าคืออะไรแต่มันคือเรื่องจริงที่ วิชานี้เป็นวิชาที่ว่าด้วยศาสตร์และศิลป์โดยเฉพาะจิตวิญญาณ ครับ
โอ้สาธุค่ะก็นะคะก็ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้พอพอคำถามคำถามที่สามนะคะว่าเราจะทำอะไรที่หนุน
ครับ ครับ
ความรัก
เนาะ
นะความรักอย่างเปิดเผยชัดเจน
โอ้ใช่ความรักอย่างเปิดเผยเนี่ยค่ะ
ความ
ซึ่ง
ให้ชัดเจนครับ
ซึ่งแอบดีใจว่าพวกเราก็ทำมาโดย
เนี่ย
อย่างเปิดเผย
ตลอดค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยที่ท่านมาทำทุกวันนี้นี่คือเนี่ยทำอย่างเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
ไม่กลัวใครละ จะไปกลัวทำไมในเมื่อเรามีความจริงใจต่อชาติบ้านเมือง ในสมัยพระเจ้าตากท่านครองราชย์ต้องปราบก๊กทุกก๊กใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก๊กที่ปราบยากสุดคือที่อุตรดิตถ์
ครับ
โอ้ท่านมีวิชาคมแข็งกล้ามากเลยยิงแทงฟันไม่เข้า
ค่ะ
เจ้าตากก็อธิษฐานด้วย บุญบารมีด้วยความรักศรัทธาในบ้านเมือง นะแล้วก็ด้วยความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองถึงที่สุดถึงชีวิตขอให้ สามารถ ตี ไอ้กุ๊บเนี่ยนะแตก หนังที่ว่าเหนียวขอให้ฟันเข้าถ้าฟันเข้าตายหมดเลย
ครับ
นี่คือนี่คือความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองครับ
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อต
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ฟังรายละเอียดเนาะดวงเมืองวิกฤตชาติโดยท่านพลเอกณรงค์ฤทธิ์หอมอ่อนนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับพิเศษของกองทัพไทยนะครับได้กรุณาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ขอบคุณพี่ป๊อตอีกครั้งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีของเล็กๆน้อยๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่จะมอบให้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เวทีสำคัญต่อจากนี้นะครับ